โอเค ข่าวฮอตในโซเชียลมีเดียนะครับ ปารีณา ตรงนี้มีไฟไหมเนี่ย
เปิดเลยครับ
ปารีณา
อ้าว
นะครับสสปารีณา หรือสสเอใช่ไหมนิกเอใช่ไหม
ใช่ครับเอ๋บริ
อีกแล้ว อีกแล้ว ตอนนี้ก็ มาหาเรื่อง มาทะเลาะกับคุณปุ๋มปนัดดา ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าสมองคุณปารีณาเนี่ย มันทำด้วยอะไร ปากเนี่ยผมรู้ว่าทำด้วยอะไร นะครับทำด้วยจากขยะ ใจเนี่ย ทำด้วย จากความอิจฉา ริษยา ที่มีให้กับคนอื่นตลอด ผมไม่เคยเห็นข่าวเกี่ยวกับคุณปารีณาเลย ที่พอออกมาแล้วมันเป็นข่าวที่ดีอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยเป็นระดับสสนะ เป็นแม่ของคนนะ แต่ที่ตลกที่สุดนะเป็นอดีตภรรยาของเพื่อนผมนะแต่ผมไม่เคยรู้เลยนะ วันนี้ก็ไม่มีเรื่องกับคุณบุ๋มปนัดดา คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยสังคม เป็นสุภาพสตรีที่มีจิตใจไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดำเนินเรื่องนะครับ แจกของ ภาวะโควิด เป็นคนที่ดึงเรื่องสุภาพสตรีขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ย ถูกหมิ่น นะถูกดูถูกนะครับ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดที่ปุ่มเขาพยายามทำอยู่เนี่ยคือเรื่อง ที่ไม่อยากเห็นเด็ก หรือผู้หญิงเนี่ยโดนข่มขืน แต่เป็นไงครับ ปารีณาอดไม่ได้ อดไม่ได้ที่เห็นว่าจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่เด่นกว่าดีกว่า มีคนชมเชยมากกว่า คือละครช่องเจ็ดเนี่ยนะคุณสุรางค์เปรมปรีเนี่ย ยังสร้างตัวเลวหรืออีมานเนี่ย เท่ากับปารีณาเนี่ยผมเชื่อยังสร้างไม่ได้เลย เพราะผมเชื่อว่าคุณสุรางค์เปรมปรีเนี่ยในการที่เป็นมือหนึ่งในการสร้างละครในเมืองไทยเนี่ย คงคิดไม่ออกเลย ว่าจะมีคนที่ซามหรือเลวหรือสมองคิดแย่อย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่เข้าใจว่าคุณปารีณาเขามีความสุขได้ยังไง ในการที่เขาไม่ทำอะไรวันๆหนึ่งนอกจากโจมตีคนอื่น อิจฉาริษยาคนอื่น นำแต่สิ่งเลวร้ายมาให้กับ สังคม ผมไม่เข้าใจจริง เพื่อให้โปร่งใสนะครับ ปุ่มปนัดดาเป็นเพื่อนผม ผมให้เกียรติผู้หญิงคนนี้มากผมประทับใจผมพูดตลอดเวลาว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย exceptional เป็นนางงาม เรียนจบปริญญาเอก ผมยังเรียนไม่ได้เลย ผมยังเรียนไม่ได้เลย อยากรู้จังเลยเอ๋เนี่ย นะ โรงเรียนที่ไปเรียนมาเนี่ยเทียบเท่ากับ คุณบุ๋มสักอันหนึ่งได้ไหม ทนไม่ได้ป่ะ ทนไม่ได้ปารีณาเนี่ย คงนั่งอยู่ที่โต๊ะเนี่ยบอกทำไมฉันไม่เป็นอย่างบุ๋มทำไมคนไม่ชมฉันเหมือนบุ๋มปนัดดาทำไมฉันไม่สวยเหมือนบุ๋มปนัดดา ก็เมื่อฉันเป็นอย่างเขาไม่ได้สักอย่างเนี่ยฉันก็มีหน้าที่อย่างเดียวต้องทำร้ายเขา ต้องทำลายเขา ถึงสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยมันดีแค่ไหนนะให้กับสังคมนะแต่ฉันทนไม่ได้ฉันทนไม่ได้ฉันทนไม่ได้ที่จะให้คนนี้ดีกว่าฉันสวยกว่าฉันสังคมรับดีกว่าฉัน คุณปารีณาครับ คุณนอนหลับได้ยังไง ผมรู้ว่าคุณตื่นเช้าได้ยังไงอะตื่นเช้าด้วยความเกลียด ตื่นเช้าด้วยจิตใจดำคุณมาต่อว่าผมโดยที่คุณไม่ได้เข้าใจหรือวิเคราะห์หรืออ่านให้จบเลยว่าผมเขาพูดอะไรเกี่ยวกับการที่จะให้ คนที่ข่มขืนเนี่ยนะครับควรจะเป็นคดี ที่รุนแรงหรือร้ายแรงมากกว่านี้คุณปรินาไม่ตามข่าวเหรอครับ ว่าตอนนี้เด็กเนี่ยโดนข่มขืนกันไม่รู้กี่คนอายุ3 ขวบก็โดน นะอาจารย์ทำร้ายเด็กแค่ไหน นะบางคนเนี่ยเอาเด็กนะอายุ13 14เนี่ย นะไปปล้ำกันนะไม่ใช่ปล้ำคนเดียวนะปล้ำกันเป็นแก๊งเลยเพราะอะไรเพราะกฎหมายเมืองไทยเนี่ยไม่อำนวยเลย ที่จะให้เกียรติกับสุภาพสตรีหรือให้โทษรุนแรงคนทั้งประเทศเขาเห็นด้วยกับผมอ่ะ นี่ใช่ไหม ที่ทำให้คุณปารีณาเนี่ย รับไม่ได้ รับไม่ได้ เพราะฉันไม่เด่นกว่าฉันไม่ดีกว่าฉันไม่สวยกว่าฉันเลยต้องด่าเขา แต่คุณปารีณาไม่รู้เหรอครับว่าการที่คุณด่าคุณบุ๋มเนี่ย มันย้อนสะท้อนกลับให้คุณทั้งนั้น นะ เรื่องผู้ชายเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ผมก็จะไม่พูด เกี่ยวกับคุณก็ผ่านกี่ผู้ชายมาแล้ว นักการเมืองผู้ใหญ่กี่คนมาแล้วผมไม่พูด เพราะเป็นเรื่องส่วนตัว คนเราเนี่ยจะต่อว่ากันนะต่อว่ากันด้วยแฟกต์ ต่อว่ากันด้วยเหตุผลไม่ใช่ดึงเรื่องส่วนตัว มากระแทกกัน เพราะคุณคิดเรื่องอื่นที่จะต่อว่าบุ๋มไม่ได้นะจ๊ะเพราะคุณรู้ในใจใช่ไหมคุณปารีณา ว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาทำถูก เขาช่วยสังคม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมกับบุ๋มเนี่ยมีประชุมกันนะ คุณบุ๋มก็โทรมาพี่ทอมครับต้องขอโทษทีจริงๆ บุ๋มต้องขอยกเลิกนัดประชุมกับพี่ทอม เพราะผมต้องลงไปยะลา ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ชวนผมไปเพื่อจะไปแจก นะครับ ของเนี่ยให้กับคนที่เขาติดโควิดคนจนที่ไม่มี ผมขออนุญาตไปสิ่งนี้ก่อนได้ไหม คำตอบพี่ก็ว่าผม จิตใจผมคือไปช่วยคนอย่างเดียวไม่ต้องขออนุญาตเลยพี่รอผมได้ตลอด แต่คนที่เขาหิวคนที่เขาไม่มีคนที่เขาลำบากเนี่ยเขารอไม่ได้แล้วครับผมแล้วถ้ารัฐบาลไทยนะให้เกียรติผมขนาดนี้นะที่จะไปนะไปเลยค่ะ วันวันหนึ่งเนี่ยผมเขาก็ทำงานเลี้ยงลูกได้อย่างดี single mom เหมือนกันนะคุณปารีณาที่แล้วคุณปารีณาควรจะชมบุ๋มนะเพราะทั้งสองคนก็เป็น single mom แต่คุณ set example ยังไงให้ลูกสาวคุณดูหรือลูกชายคุณดูหรือลูกคนดูในการที่วันวันหนึ่งเนี่ยลูกคุณเขาเห็นแต่คนต่อว่าคุณด่าคุณ นะเรียกชื่อคุณที่มัน คำสุภาพมันไม่เหลือแล้วอ่ะเพราะคุณมีแต่ความเกลียดในใจผมว่า there's something wrong นะครับ with your mind แล้วอ่ะ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ผมไม่ต่อว่าคุณปารีณาแล้วนะเพราะผมไม่รู้มันไม่มีคำที่ผมจะต่อว่าตอนนี้ผม actually มาสงสารเขาแล้วนะเพราะสังคมต้องเริ่มนะครับหรือคนใกล้ข้างเขาเนี่ยหยุดใช้เขาเป็นอาวุธหรือปากเขาเป็นอาวุธเพื่อจะมา ด่า คนแทน เพราะสุดท้ายแล้วผมว่าเราทำร้ายรัฐบาลเนี่ยหรือคุณประยุทธ์ทำร้ายคุณปารีณานะ ทำร้ายแล้วครับ เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย สังคมไม่มีจุดให้เขาที่ให้เขายืนแล้วอะนะ ผมทำวิดีโอไปวันนี้บอกว่า ผมเชื่อ ว่าไม่มีใครเกลียดประเทศไทย ผมเชื่อ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนชอบคุณปารีณาหรือเปล่า ผมเชื่อว่าไม่มีใครเกลียดประเทศไทยแต่ผมไม่เชื่อ ว่ามีสักคนหนึ่งเลย ที่มีสติที่รู้อะไรถูกอะไรผิดเนี่ยนะชอบคุณปารีณาสักคนเลยผมไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้เขามีชีวิตอย่างนี้แล้วแต่มันต้องเริ่มจากคุณนะคุณปารีณาผมไม่รู้จักคุณส่วนตัวนะ แต่ผมเห็นการกระทำของคุณแล้ววันนี้คุณมาโจมตี สุภาพสตรีที่เขามีจิตใจช่วยสังคม ที่เขาผลักดันตัวเองจากนางงาม มาเป็นอาจารย์นะครับ มหาวิทยาลัยดีๆของประเทศไทยเนี่ยธรรมศาสตร์ นะ ที่นู่นที่เนี่ยชวนบุ๋มปนัดดาไปสอน อนาคตของประเทศชาติไหม มีมหาวิทยาลัยไหนไหม กล้า ที่จะชวนปารีณาไปสอนอ่ะ แล้วถ้าคุณปารีณาไปสอนเนี่ยจะสอนอะไรสอนการเกลียดเหรอสอนการด่าเหรอสอนการอิจฉาริษยาเหรอ คนหนึ่งบุ๋มปนัดดา พยายามผลักดัน ให้สุภาพสตรี ไม่โดนรังแก ไม่โดนข่มขืน พวกที่เลวที่ไปทำร้ายผู้หญิงพวกนี้ ควรจะโดนคดีอย่างแรง ไม่ใช่ว่าตำรวจ ปัดไปปัดไปเข้าข้างผู้ชายตลอดฐานะผมเป็นผู้ชายนะผมยังสนับสนุนบุ๋มเลย เพราะเป็นสิ่งที่ถูกครับ แต่ปารีณาเหรอ ฉันไม่สนับสนุน เพราะฉันไม่อยากให้อีเนี่ย ที่มันสวยกว่าดีกว่าคนชมมันเนี่ย ฉันไม่อยาก ฉันทนไม่ได้ เพราะไม่มีใครในประเทศไทยสวยกว่าฉันดีกว่าฉัน บุ๋มเก่งจริงก็เป็นสสสิ คุณปารีณาครับ บุ๋มเขาไม่ได้คุณภาพสสอย่างเดียวครับ เขาคุณภาพรัฐมนตรีเลยครับ คนอย่างคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย <coughs> ระดับ รัฐมนตรีเลยครับ แล้วเพื่อให้คุณปารีณาทราบนะมีหลายพรรคมาก ที่มาชวนคุณบุ๋มเนี่ยเล่นการเมือง อันนี้ผมรู้จากใจเลยครับเพราะผมก็อยู่ในแวดวงการเมืองมีแต่พรรคคนนู้นพรรคคนนี้ชวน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  แต่นี่ผมจะขออนุญาตพูดแทนบุ๋มปนัดดาเลยนะครับ คุณบุ๋มบอกว่าไม่เล่นครับคุณท็อป เพราะผมคิดว่า ผมไม่อยากเอาสิ่งที่ผมทำเนี่ยมาเป็นผลประโยชน์ทางการเมือง บุ๋มไม่ได้ทำให้ตัวบุ๋มเอง ผมไม่ได้ทำให้กับ พรรคใดพรรคหนึ่ง บุ๋มทำเพราะว่า บุ๋มมีลูกสาว ไม่อยากเห็นลูกสาว ของดิฉันเนี่ย โดนข่มขืน โดนรังแก ถึงเวลาแล้ว ที่ประเทศไทยเข้าใจ ว่าสุภาพสตรีไม่ใช่เป็น มนุษย์ชั้นสอง แต่ก็แปลกนะ สุภาพสตรีด้วยกันปารีณามองแค่นี้ไม่เห็น ทำให้ คนผู้ชายเนี่ยกลับมาบอกว่าก็เพราะมีผู้หญิงอย่าง เอ๋นี่ไงปารีณานี่ไง และใช้เกียรติผู้หญิงได้ยังไง อยากให้คุณปารีณาไปทบทวนจริงๆนะครับ กับการที่คุณหาเรื่องทะเลาะกับคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยเพราะมันคนละชั้นกันจริงๆครับ มวยมันคนละน้ำหนักกันเลยครับ คุณบุ๋มปนัดดาเขา heavyweight นะคุณนี่คือ no weight ใครที่ยังให้เกียรติ หรือเห็นด้วยกับ ผู้หญิงที่ชื่อปารีณานะ ผมอยากให้คุณไปทบทวนจริงๆว่าคุณเห็นด้วยกับความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยาความจิตใจที่ดำ คำความที่ ฉันดีคนเดียวคนอื่นเลวหมด สำหรับน้อง ผมนะ พี่จะพูดอะไรให้ฟัง พี่รู้ว่าน้องไม่สนใจหรอก นะ แล้วพี่ก็แนะนำนะอย่าไปตอบโต้ตอบกับคนอย่างนี้เลย หนูมันบียอนแล้วอะนะ เขาอยากให้บุ๋มเนี่ยไปโต้ตอบกับเขา เพราะเขาคิดว่าเขาจะได้ดัง เขาจะได้มี คนเข้ามาแชร์ไลค์เขา นิ่งไปเลยครับน้อง สุภาษิตไทยถ้าพี่พูดผิดขอโทษทีนะมันมีใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรหมาเห่าใช่ไหมนิก
หมาเห่าใบตองแห้ง
หมาเห่าอะไรนะ
ใบตองแห้ง
ใบตองเฮกแปลว่าอะไรวะ
แห้งแห้งมันเป็นสุภาษิตครับ
หมาเห่าอะไรนะ
ใบตองแห้ง
หมาเห่าใบตองแห้งนะ ปารีณาเนี่ยเห่าเก่งครับ กัดไม่เป็นหรอกผมนะ ไม่ต้องไปเห่ากลับหรอกไม่ต้องไปพูดกลับเลยเรื่องนี้จบครับ เพราะพี่บอกให้น้องฟังเลยนะน้องทำสิ่งที่น้องทำ เพราะถ้าเด็กคนหนึ่งเลยนะ ไม่โดนข่มขืนขึ้นมาสุภาพสตรีคนหนึ่ง ไม่โดนดูถูก ไม่โดนผู้ชายเข้ามากลั่นแกล้งนะเพราะผลงานของน้องนะครับ แค่นี้ก็เป็นรีวอร์ดที่ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคนนะ หยุดให้เกียรติ กับสสคนนี้ แต่สำคัญที่สุดนะอยากให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย เรียกมาสั่งสอนสักทีหรือ เรียกมาช่วยนะ ส่งไปโรงพยาบาลจิตสักที คนเราต้องรู้แล้วครับถ้าคุณรักคุณปารีณาจริงนะพรรคพลังประชารัฐนะ คุณต้องเข้าไปช่วยเขา Something's wrong with her brain. Something's wrong with her mind. เขาไม่ได้ทำร้ายใครเลยครับ วันนี้คุณปารีณาทำร้ายคนคนเดียว คือคนที่ชื่อว่า ปารีณา ขอบคุณที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ